คั่วไข่ครับคั่วไข่
นี่ครับครั้งแรกไหม ครั้งแรกวะ ใช่หรอ
จะเป็นจะ ไม่จะเป็นไข่สุกหรือจะเป็นไข่ดิบนี่
เออสอนสอบบ่ได้ออกมาเจ้าของ
เฮ้ยมีอันนี้อยู่ นี่ฮะเดี๋ยวทำการทอดไข่กันนะฮะ มาไหม
เติมมา
คือสอบแผล
มีที่เด็ดเนาะเฮาเนาะ เฮาคือมีที่เด็ด
เยเค
พักพักพักอัน
ไข่เจียว อันน้องอันตอกไข่จัก
มีที่เด็ดเลยนี่
สี่หน่วย
โอ้ยอย่าว่าอย่าได้เด้อ
แค่ยัง เห็ดทอดทำความร้อนบ่
ไปตู้ไปตู้
เออ
ให้มันใหม่
หัวใส่ไข่เจียวใช่ไหม
ใส่ไข่เจียว
มาแพร่ครับ
เออ
พักหอมเหรอทอดแค่เดียว สี่หน่วย
มาเที่ยวมันห่อน
แต่ขาดว่าได้เนาะ
เออแบบว่าเขาเจียวเจียวเจียวเขาจังเจียว
หาสาว ให้สาวๆทอดไข่ให้กิน
อย่าเอาลงนะเจ้าเด้อ
เปลี่ยนก็เปลี่ยนเขียว
อืม
โอ้ยตายเลยดิตายทั้งหมดเบิดเด้อ
ไม่หยาเลยเพื่อน
ว่าเดี๋ยวตัดออกไม่ยากหรอก
หอม มันจะทอดได้ตีกระทะ
บอกว่าเขาจะ
ไม่ไอ้แบ่งทีละครึ่งไงแบ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ไก่ทอดแล้วก็น้องขึ้นสีทอดน้องอ้ำก็ต้องทอดมันเละ แบบว่า
โอ้ทอดไข่ใส่สมุนไพร
ใส่หอมนะฮะ
ใส่หอมผักชี
หอมผักชีฮะ
นี
เอาโรยหน้าหน่อยโรยหน้าหน่อย
่
ถ้าเขากินนี่มันจะเกิดโอเวอร์โดสป่าวะ เดี๋ยว
มา
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
มามาไอ้เดี๋ยวไอ้ทอด
บ่เป็นหยัง
ไอ้ทอดเถอะ
เอง ไอ้มึงละบ่คือจะคน
เดี๋ยว
ผู้สาวทอดก็บ่สุก
เพราะว่าอันตะอันตะลิ้วอ่ะมันหน่อยมันหอนมาก
บ่าวไม่ทอดเองว่ะบ่าวไม่ลงมือเองเด้อนี่
ของไอ้รับรองแซ่บอีหล่ะ
ใหม่ทอดแล้วฮะตอนนี้ใหม่ทอดแล้ว
เผ็ดทานทรงเลยล่ะ
ใหม่ทอดแล้ว
นี่นี่ดูแล้วฮะมีคำวิจารณญาณว่า
ซิมเบอร์กัน
ว่าอย่างไร
แซ่บครับ มันไหนมาทอดไข่แล้วก็
เติมเติม
จิ้มเมืองว่าอะไรเจ้าของ
อ่างนะ
สาชิมเบิง
บรรยากาศนะครับเราจะกินข้าวมาชิมมา
อ่ะล้างก่อน อ้ำน้องอ้ำล้างนะ
ล้างยังไงล่ะ
กินไสก็บ่แซ่บเท่ากินแพ้เนาะ
น้ำกับบ่มี
น้ำเลย
อุ้ยเอากระดาษทิชชู่มาล้าง้ดีกว่าเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดดีกว่า
โอ บักสะอาด
ว้า
แม่น เอาโอ้ย
ปั๊บ โอ้ชอบทานกินเลย